ไม่กี่วันก่อนอัปเดตว้าวโทษทีอุซบไม่ตั้งใจ อีกไม่นานก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับผมคุณดูฮะซึ่งตอนนี้เราทำการรวบรวมในส่วนของเจ้าตัวคริสต์มาสมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมคุณดูครับเพราะว่ามีแนวโน้มสูงมากว่าเขาจะมีบ้านคริสต์มาสครับหากเรารวบรวมมาก่อนก็จะได้บ้านก่อนแล้วก็เราจะกลายเป็นหัวแถวแล้วก็เปิดรับสร้างบ้านเพื่อหาหลอกตัวคนนะครับผม <laughs> เป็นไงครับ ตอนนี้เราขาดแค่เจ้า Brainrot God เยติคูดนะฮะแต่ว่าเราสามารถหาได้เพราะว่ามันแค่ 50%นะตัวนี้ไม่น่ายากครับเอาละหากเราได้ตัว tier ของ Brainrot God ครบแล้วก็ไม่น่ายากแล้วว่า secret เราก็มีหมดแล้วนะครับผม ซึ่งเซตตัวธรรมดากากเราก็ยังไม่ได้นะครับผมก็หวังว่านี้จะได้ครบทุกตัวเหมือนกันนะว้าวมีตัวอื่นด้วยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตทำการรวบรวมตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูครับเลือกกันที่เราแลและแก้ว epic พวกนี้ละกันนะว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวให้อุซบเนี่ยช่วยด้วยละกันเอาล่ะโอกาส 60% ก็ไม่น่ายากครับตัวไหนก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้สักตัวเลยครับผม เหมือนว่าจะมีหลายตัวจัดเร็วอ่ะขออนุญาตทำการรวบรวมตัวใหม่นี่หว่าพวกนี้คุณดูครับใช่ไหมครับพวกตัวใหม่นี่หว่าบางตัวก็ยังไม่อัปเดตเข้ามาแต่คิดว่าน่าจะมาผ่าน กล่องของขวัญแน่นอนผมคิดอย่างนั้นครับน่าจะมาผ่านกล่องไหมเอาล่ะขอเช็คหน่อยซิว่าจะได้ตัวอะไรฮะได้เจ้ากบมา น่ารักกบเอลนะครับผมตัวแรกได้มาแล้วครับโอ้ต้นคริสต์มาสเรายังไม่ได้ต้นคริสต์มาสนะครับผม 64% เมื่อกี้ เรามันดวงเสือเลยว่ะเอาล่ะอุซบเปิดได้ไรคุณครับอุซบย่อย mythic เอาไว้โอเคครับได้ mythic ตัวเกลือสุดแต่ก็ดีเพราะว่ายังไม่ได้ตัวเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากนะอุซบไปหาย่อยต่อกันแป๊บมันตัวจิงเกอร์เบลใช่ไหมคุณดูครับก็น่าจะระฆังไหมว้าว ลาคูคาราชา เอาล่ะดูกันต่อโอเคได้มาแล้วครับสำหรับเจ้าตัว นกแพนกวินตะสะคอนะครับผมส่วนอุ้ย โอเคต้นไม้แบบ2ต้นครับผมจัดไป mythic ครบแล้ว ถือว่าอุซบดวงดีมากนะคุณไม่ได้ซ้ำเลยคุณดู drop rate น้อยแต่ก็ไม่ได้ซ้ำเลยนะครับผมอ่ะ2ตัวมาแล้วครับเดี๋ยวเราหาย่อยตัวเพิ่มแล้วกันเฮ้ยดวงดีจัดเลยว่าโว้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะมี tier ต่ำกว่านี้อีกเหรอคุณดูก็คือเจ้านูบนะครับผมอ๋อ เราโอเคผมว่าได้ครับแต่ตัวเนี้ยน่าจะกะโหดไปเดี๋ยวหาตัวกากเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผมว่าได้เว้ยคุณดูครับพวกเหล่านงเหล่านูบ4ตัวครับโอกาสคือ 6-7% ครับ ยังไงก็ได้ครับโอกาสสูงมากอ่ะอีกตัวหนึ่งตรงนี้ครับ
Noobini Pizzanini.
ไปครับผมทีมชี้ก็ได้มั้ง tier เดียวกันนะครับผมโว้ 6-7% คิดว่ายังไงก็ได้ครับเรียบร้อยไปทีนี้ก็เดี๋ยวตาอุซบนะครับผมมาแล้วครบ15ทีแล้วนะครับผม กูจะบ้า 6-7% โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย กูดวงดีกูดวงดีแบบแปลกๆดวงดีแปลกขอย่อยใหม่แป๊บหัวอะไรอะระหว่างนั้นอุซบย่อยเป็นตัว legend นะครับผม legend ไม่น่าซ้ำเพราะว่าเรายังไม่มีตัวได้เลยอันนี้เป็นตัวกากสุดของ legend นะครับผมยังมีตัวที่หายากกว่านี้อีกตัวหนึ่งนะครับคุณดูไปเราให้อุซบย่อยดีกว่าคุณดูอุซบดวงดีครับผมว่าล่าผมมันดวงติด bug นะครับผมอุซบมันดวงดีกว่า มารอบนี้ noob 4ตัวแล้วกันนะไม่ได้ให้มันรู้ไปว่ามันจะไม่ได้ครับใช่ไหมคุณดูครับถ้ามันจะดวงส่วนนั้นก็ให้มันดวงสวยไปเถอะว่ะโอเคผมบอกแล้วมาจากอุซบดวงดีมากครับ legend หายากสุดตัวนี้ได้นะครับคุณดู drop rate ก็20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอุซบเปิดได้เห็นไหมนะครับผมนึกว่าจะได้ซ้ำละวางใจอุซบได้รอบนี้น่าจะได้แล้วแหละคนดู noob นะก็จะได้แล้วครับ ขออนุญาตแล้วกันนะ ได้ทีนะครับผมเรียบร้อยทีนี้เราก็ได้มาก็เกือบครบแล้วผมว่านะตอนนี้เกือบครบแล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ชั้นล่างทั้งหมดของซบก็จะเป็น10ตัวนี้นั่นเองฮะก็เป็นตัวจากอีเวนต์นะครับผมใครขาดตัวไหนคอมเมนต์เลยเราได้เรียกว่าถ้าจริงเลยก็คือครบแล้วนะครับผมในอัปเดตรอบนี้นะคนดูฮะแต่ว่าบางตัวก็เอาไปยงไปย่อยบ้างแล้วนะครับผมค่อยเก็บรวบรวมทีหลังหากจะต้องใช้จริงๆนะครับผมอ่ะข้างบนก็มีเจ้าเลื่อนซานต้าอยู่นะครับผมประมาณนี้โอเค ก็ราวๆประมาณ 16-17 ตัวนะครับผมโดยประมาณแต่ตอนที่3นี้ผมว่าอัปเดตมี16ตัวนะครับผมซึ่งเยอะมากอันนี้ไม่รู้ว่าตัวจากซานต้ามีกี่ตัวนะครับผมก็หวังว่าจะไม่เยอะนะเราจะได้ทำบ้านนะครับผมก็รอดูแล้วกันตี 3เจอกันครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปนอนสักตื่นแล้วกันนะสุดท้ายแล้วที่เตรียมไว้ฐานก็ไม่เข้ามาในวันนี้ครับโคตรเศร้าเลยอุตส่าห์เตรียมตัวตั้งนาน โอเค lucky block มาครับผม เหมือนว่าวันนี้ที่เราทำการเตรียมตัวไว้มันจะไม่เข้ามานะครับผมตอนแรกนึกว่าจะมีฐานเข้ามาสรุปเลยก็คือไม่มาแต่ตอนเนี้ยซานต้าฟิลมาแล้วเพราะงั้นแล้วเราจะมาทำการ fill กันแล้วกันนะครับผมโอ้เซ็งมากครับ เหมือนว่ารอบนี้จะมีตัวใหม่เข้ามานะครับผมเป็นตัว candy cane แบบ2ร่างนะครับผมอ่ะไม่เห็นภาพเรามารีวิวกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ขออนุญาตทำการคนก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ ไปตัวละครตัวนี้นะครับผม ซึ่ง drop rate เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าผมคงจะไม่เอาตัวนี้ไปย่อยหรอกครับเพราะว่าเรามีตัวแบบ โหดอยู่หลายตัวเหมือนกันตอนนี้เราจะเป็นพวกเจ้าพวกนี้แทนนะครับผมไปขออนุญาตทำการขนก่อนละกันนะพวกนาฬิกาที่ผมทำการรับมาแลกมา trade มานะครับผมเยอะแยะมากอ่ะ ไปเพิ่มดวงอันนี้คือเพิ่มดวงนะก็ drop rate คือ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมคุณดูแต่โอกาสต้องไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องไปตามหาในกรงในกลุ่มเอาแล้วครับผมหวังว่าจะได้ไปครับ ขออนุญาตขนแป๊บ โอ้มันบั๊กอะไรไม่รู้ว่ะคนดูครับตอนนี้ใจหนึ่งอยากได้คุกกี้ถึงแม้จะมีแล้วแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากได้ตัวใหม่ก็หวังว่ามันจะได้นะครับผมไปครับตัวต่อมา แป๊บ ตัวนี้ครับอันนี้ก็รับมาเยอะมากล้อเขาปลดเหมือนจะถึงอ้าวคูณ12มาโอเคสวยอ้าว เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราถือมา รถไฟมาพอดีอ้าว เมื่อยกูขนด้วยให้ไปนั่งรถไฟก่อนอะไรวะ ขนไม่ได้ครับผมแหมเอ้ยคนกำลังจะไปยงไปย่อยให้ขนอะไรอีกวะไม่เป็นไรครับนั่งรถไฟก็ได้วะไปขน คนของขวัญแป๊บไม่งั้นมันไม่ให้เรากลับนะครับผมต้องรีบครับทีนี้รีบขนแล้วก็รีบกลับแต่เสียดายคูณ2มากคนดูครับมันเสียเวลามาเปล่าเลยคนดูเพราะว่าเราต้องมานั่งขนตรงนี้ถ้าเกิดมีมังกรเกิดคนดูคิดแล้วกันว่าเราเสียผลประโยชน์แค่ไหนครับไป ขนก่อนครับแม่ตั้งโคตรนานโอ้เหมือนเขาว่าเขาจะให้โค้ดฟรีในวัน Taco Tuesday ด้วย สำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวใหม่ที่มันต้องทำการซื้อสินค้านะครับผม เจ๋งว่าแต่ไม่รู้ว่า ได้กี่โค้ดนะครับผมก็ดูก็คิดว่าไม่ได้แจกเยอะหรอกนะเพราะว่ามันก็สินค้านะครับผมก็ดูครับเอาละครับกลับและรีบขนต่อนะครับผมจะได้ทำการย่อยด้วยไปจะรถโมบิลิสนะครับ ไป โอเค เอาลาเซตแล้ววันนี้ครับ ทั้งหมด4ตัวครับไป เราขอทำการกด skip แล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผม อันนี้เนาะจากคริสต์มาสไปครับ แล้วก็ขออนุญาตกดครับเรียบร้อยได้ปะอุ้ย ได้โอเคได้ครับผมคุณดูครับ โอ้ล้อ candy มาแล้วครับล้อ candy cane ถือว่าโชคดีมากโชคดีแต่ยังมีอีกเซตนึงอยู่เดี๋ยวเราย่อยเพิ่มแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัวเซตข้างบนนะครับผมเอ้ยโชคดีว่าเสียดายว่าเสียดายหลายตัวจะเร็วว่ะโอ้ 43,000แล้วเหรอ จาก 50,000 ตัวออกน้อยนะเพราะว่ามันต้องซื้อนะครับผมคุณดูครับมันไม่ได้หาตัวแรกคนคงไม่อยากเสียตังค์หรอกใช่ไหมแต่ได้ตุ๊กตามาก็สะสมได้นะใครที่เป็นแฟนเกมนี้ก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับผมคุณดูเพราะว่า <coughs> มันก็มีแค่ 50,000 ตัวแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึง tier ระดับมังกรหรอกนะครับผมใช่ไหม ถ้าเกิด tier ระดับมังกรแล้วซื้อนี่ก็คุ้มอยู่นะครับผมคุณดูครับ เอาละไปครับ4 billion ครับ ป้าเรียบร้อย โอเคทีนี้เรามา รออุ้ยกล่องมาสวยเลยทีนี้เรามารอนะว่าเราจะได้อะไรจาก รอบนี้บ้างนะครับผมฟิลทัมเมอร์โอ้มาพอดีเลยแซมมี่เหมือนรู้ใจฟิลทัมเมอร์มาแล้วครับ มาครับ โหย แม่สถานะเยอะด้วยแต่ประเด็นก็คือเจ้าใครอยากได้บ้างคอมเมนต์ครับก็ดู แล้วก็มาอุ้มเอาไปเลยตัวกากมากอันนี้โอ้โหแย่แต่อย่างน้อยวันนี้ก็โอเคก็ดูได้มาตัวนึงแล้วครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการย่อยฉันสัญญาว่าจะมีโค้ดในอาทิตย์หน้าอุ้ยมีโค้ดด้วยเหรอเกมนี้เพิ่งรู้ก็ดูครับไม่ได้เติมโค้ดไม่มีใช่ไหมมันมีโค้ดหรอก Steal a Brainrot ก็น่าสนใจครับนอกจากโค้ด redeem ก็โค้ดเกมก็ควรจะมีนะเพราะว่าทุกเกมก็มีนะครับผม เอาละครับเพื่อคนทุกคนผมตัดสินใจแล้วครับคนดูผมลืมคิดไปว่ามันได้ตัวละครก่อนนะครับผมก่อนที่ได้ โค้ดนั่นเองฮะก็คือเจ้าตัวต้อง pre-order เองครับผมตัวนี้มันได้สินค้ามาด้วยเป็นตุ๊กตานะครับผมแต่ว่า ราคาก็900นะคนดูฮะก็โอเคนะเพราะเกิดได้ตุ๊กตาด้วยกับตัวด้วยนะครับผมเขาส่งมาให้วัน31ว่ะคุณดูครับโอ้โหสิ้นปีว่ะแต่ว่าโค้ชจะได้ที่อีเมลก่อนนะเพราะว่าเราได้ตัวก่อนสินะครับผมหวานเจี๊ยบเงาลาได้โค้ดมาแล้วนะครับผมคุณดูครับซึ่งก็ เรามาทำการเติมกันเลยนะโอ้จาก50,000ตัวเหลือ 20,000 กว่าตัวแล้วครับถือว่าออกช้านะ เติมเรียบร้อยได้มาแล้วครับโอ้ 6 7 ครับผม Festive 6 7ทำเงิน67ล้านก็ โอเคแหละครับผมคุณดูใช่ไหมมีแค่50,000ตัวในโลกตอนนี้ก็อยู่ที่เราแล้วตัวหนึ่งนั่นเองครับผมคุณดูครับอย่างที่บอกก็คือราคาค่อนข้างจะแพงนะครับผมก็ <coughs> จริงๆก็ค่าตัวมันเนี่ย900 บาทบวกได้ตุ๊กตา1ตัวแล้วก็ค่าส่งเข้าประเทศไทยก็240รวมกันก็เป็นพันกว่าเลยนะครับผมคุณดูคิดว่าคุ้มหรือเปล่าก็ขอไว้ละกันนะครับผมก็1,200นะครับผมรวมๆทุกอย่าง1,200นั่นเองฮะไว้เดี๋ยว ถ้าเกิด ตุ๊กตามาเดี๋ยวเราต้องทำการเปิดรีวิวให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะตุ๊กตาก็ประมาณนี้นะครับผมคุณดู โอเคอุ้ยสูง 6.7 นิ้วด้วยจัดไป น่าจะส่งสิ้นปีนะครับผมก็ต้องรอดูปีหน้านะครับผมคุณดูครับว่าเป็นยังไงจริงๆก็ดูอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องไปหาซื้อหรอกนะครับเพราะว่าเอาตรงก็ราคามันก็แพงนะครับสำหรับเด็กนะ เราก็ได้มาแล้วสำหรับส่วนตัวนี้ก็เอามาเพิ่มใน index ละเรียบร้อยครับเรามาเก็บ index ไง <laughs> โอเคเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย